สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha's Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ภาพไพ่ใบแรกของคุณสี่ไม้เท้า ไพ่ฤาษี8เหรียญ7ดาบ2ไม้เท้านะคะ มองว่าความรักของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างดีใช้ได้นะคะ ต่างคนต่างก็พยายามเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีมีเป้าหมายร่วมกันนะคะ ที่ผ่านมาความรักของคุณอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างในบางครั้ง มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา แต่ทุกอย่างก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะปลงๆแล้วก็ได้นะคะ ปล่อยวาง ที่ผ่านมาถ้าไม่คุณก็คนรักอาจจะมีเรื่องอะไรปิดบังกันอยู่ หรือว่าคนรักของคุณอาจจะค่อนข้างเจ้าชู้ ดูแล้วเหมือนไม่กับว่าไม่ค่อยไว้วางใจซึ่งกันและกันนะ แต่ณปัจจุบันเนี้ยความรักของคุณถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะคะ ขอให้เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน พยายามเห็นอกเห็นใจหรือว่าพยายามที่จะยอมกันบ้างก็เป็นการดีที่สุดนะคะ ถือว่าภาพไพ่ของคุณค่อนข้างดีนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าคนรักของคุณเขาเป็นเช่นไร มองจากภาพไพ่บางคนอาจจะคบหาดูใจกับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่รักต่างวัย ก็มีความเป็นไปได้นะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าคนรักคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหากันไปก็ได้นะคะ มองว่าคนรักของคุณนั้น ในช่วงนี้เขามีอะไรที่ลังเลใจนะคะ ไม่แน่ใจ หรือว่ามีเรื่องอะไรต้องตัดสินใจนะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาก็รักคุณนะคะ เคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณ เคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ ที่ผ่านมาเขาให้คุณเป็นหนึ่งนะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาให้คุณน่ะเป็นผู้นำชีวิตให้กับเขานะคะ และเขาก็ให้เกียรติคุณด้วยนะ ถ้าบางคนมีปัญหากันไปแน่นอนยังไงเขาก็ยังกลับมานะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมา อยู่ดีๆอาจจะมีจดหมายข้อความจากคนรักก็ได้นะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น จะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้แน่นอนนะคะ คนรักของคุณ เหมือนกับว่าเขาต้องการกลับมาง้อขอ return กับคุณนะ ถ้าบางคนมีปัญหากันไปนะคะ6ดาบ เขาพร้อมที่จะร่วมมือร่วมใจกับคุณ พร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆกับคุณในขณะนี้นะคะ แน่นอนมีการกลับมาแน่นอนนะคะ จะมีการพูดคุยแล้วก็เคลียร์ปัญหากันได้ด้วยดีนะคะ จะมีการเจรจาต่อรองตกลงกันได้ด้วยดี เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งกันก็ได้ มีเรื่องขัดใจกัน หรือไม่ก็เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารพูดคุย ความคิดทัศนคติต่างๆนะคะ เพราะว่าสองดาบหมายถึงการสื่อสารที่มีความขัดแย้งกัน แล้วก็อาจจะมีการจับได้หรือว่ารับรู้บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมานะคะ ก็เลยเกิดความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน แต่ตอนนี้ คนรักของคุณเขาก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหา หรือไม่ก็สะสางปัญหาให้เสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มองว่าเขาจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ มองว่าเขายังรักคุณอยู่นะ และคุณก็รักเขานะคะ อยากกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่ มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ ต่างคนต่างก็มีจุดมุ่งหมายในอนาคตร่วมกันที่ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เราก็มาดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะที่ผ่านมาอาจจะมีงอนๆกันบ้างนะคะ มีความน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าน้อยใจหันหลังให้กันนะคะ หรือไม่ก็มีเรื่องอึดอัดใจ แต่ต่างคนต่างฝ่ายก็นิ่งเงียบเอาไว้นะคะ ลักษณะมันก็ว่าต่างคนต่างก็พยายามอดทนเพื่อกันนะ เพื่อความรักความสัมพันธ์จะได้ยั่งยืนนะคะ แต่ต่อไปเนี้ยบอกได้เลยว่าความรักของคุณ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นดีวันดีคืนนะคะ เพราะว่าไพ่เดอะซันเกิดขึ้น จะมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ มีความรักมีความเข้าใจกันเกิดขึ้นอีกครั้งนะ ถือว่าค่อนข้างดีเวอร์เลยนะคะ อะไรที่เป็นปัญหานิ่งได้ทนได้ทำได้แล้วก็ดีได้นะคะ พยายามที่จะไว้ใจซึ่งกันและกัน แล้วก็พยายามอย่าคิดมากนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา ที่เป็นปัญหาอาจจะเป็นเพราะว่าความกังวลคิดมากคิดเล็กคิดน้อยกังวลใจไปเองนะคะ คิดเองเออเองเจ็บเอง หรือไม่ก็ เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็อาจจะทำให้เป็นปัญหานะคะ แต่จริงๆแล้วคุณและคนรัก ถือว่ายังมีจิตใจที่ผูกพันกันนะคะ ยังรักกันดีอยู่นะ ปัญหาต่างๆสามารถ เคลียร์กันได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่า ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณเขาเป็นเช่นไรนะคะ เขารักคุณไหม หรือว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะสำหรับบางคนที่มีปัญหากันไปนะ แต่ถ้าคนที่ไม่มีปัญหาอะไรมีความเข้าใจกันดีนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกอย่างไรสำหรับบางคน อาจจะคบหาดูใจกันอยู่ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ เขารักคุณมากไหม หรือว่าต้องการอะไรกับคุณนะคะ The Lover นะคะ แสดงว่าเขารักคุณนะ แล้วก็สามไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้านะคะ แน่นอนเขารักคุณนะคะ ตอนนี้เขาร้อนอกร้อนใจมากเลยนะ บางคนอาจจะอยากแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ มองว่าเขาอะ กำลังรอคอยหรือว่ามีความหวังมีกำลังใจจากคุณอยู่นะ เขาอาจจะรอคอยคุณอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าบางคนมีปัญหากันไปในขณะนี้เขารักคุณเขารอคุณนะ เพราะว่าเขารักคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาต้องการแต่งงานกับคุณหรือว่าต้องการ ใช้ชีวิตร่วมอยู่กับคุณนะคะ เพราะว่าคุณคือจุดมุ่งหมายเดียวกันกับเขานะ อัศวินถือไม้เท้า เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงนะคะ ไม่ว่าคิดหรือว่าทำอะไรเขาต้องเป็นไปตามระเบียบแบบแผน มองว่าเขาเป็นคนที่ มีการวางแผนในอนาคตที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ ตอนนี้ใจเขาร้อนยิ่งกว่าไฟอีกนะ เขาอยากจะไปหาคุณนะคะ ถ้าบางคนมีปัญหากันไป เขารอให้คุณน่ะติดต่อกลับมาหรือว่าตอบรับเขานะคะ ว่ารักคุณมากมายแล้วก็ไม่อยากเสียคุณไปนะ เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาตลอดไปนะ แต่นี้มาดูซิว่าเขาต้องการอะไรจากคุณ หรือว่าคุณควรที่จะทำอย่างไรนะคะ ดูซิว่าเขาต้องการอะไรจากคุณนะ 8ไม้เท้า อัศวินถือ เหรียญ แล้วก็1ไม้เท้าแน่นอน สิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่แน่นอน ไว้ใจเขาได้ ในภาพไพ่เขาบอกแบบนั้นนะ เหมือนกับว่าขอให้ไว้ใจเขา ถึงแม้ว่าความรักอาจจะมีความล่าช้าบ้าง หรือบางครั้งเขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณ ก็ไม่ต้องสนใจในเรื่องนั้น ขอเพียงแค่ว่าให้คุณน่ะ มั่นคงกับเขาแล้วก็รักเขาคนเดียวเท่านั้นก็พอนะคะ และเขารอที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขามีความมั่นคงในความรัก ที่ดีให้กับคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะ เขาสามารถหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณได้ แต่นี้มาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคุณ เป็นเช่นไรนะคะ บางคนมีปัญหากันไปเหมือนกับว่าเขาต้องการขอโอกาสที่ดีกับคุณนะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือไม่ก็ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ และคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาในขณะนี้นะคะ6ถ้วย แล้วก็9เหรียญนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วยแน่นอนคุณนะชื่นชอบเขามากเลยนะคะคนเนี้ย เหมือนกับว่าคุณเองก็ไม่อยากสูญเสียเขาไปเช่นเดียวกันนะคุณยังอยากให้เขากลับมาหาคุณหรือคุณยังให้โอกาสเขานะคะ คุณมีความรู้สึกที่ดีให้กับเขาคนนี้นะเหมือนกับว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะต่างคนต่างยังรักกันดีนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะ ไม่มีอะไรที่จะมาทำร้ายทำลายความรักของคุณได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนโสดล่ะคนโสดพ่อไม้แม่ไม้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในภาพไพ่มีคนธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟนะคะแล้วก็คนทางไกลอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าหรือไม่ก็รักต่างวัยนะคะแต่นี้จะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไหม สำหรับคนโสดนะคะ ได้จัติกนะคะ แล้วก็เดอะสตาร์ แล้วก็8เหรียญแน่นอนในเดือนนี้นะคะคนโสด มีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่ถูกใจดีไม่ดีอาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นก็ได้นะคะ บางคนที่คบหาดูใจกันมานานนะ ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้มีความชัดเจนนะคะเขาคนนั้นอาจจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปสู่ขอเจรจากับพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณก็ได้ ความรักความหวังของคุณนั้นเป็นจริงแน่นอนในเดือนนี้นะคะ ได้เจอคนที่ใช่ถูกใจ เพราะว่าได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีโอกาสได้เงินได้ทองจากคนรักก็ได้นะคะมีของขวัญของฝากจากคนรักมาให้นะคะ มีจิตใจที่ดีต่อกันนะถือว่าความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่อนข้างดีมีความสุขแฮปปี้เลยนะคะสำหรับคนโสดเปิดใจได้เลยนะคะโอกาสใหม่ๆมาแล้วนะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ อันนี้เรามาดูไพ่สรุปซิไพ่สรุปไพ่แนะนำสำหรับบางคนที่มีปัญหากันไปควรทำอย่างไรหรือว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหมความรักจะแจ่มใสหรือว่าสดใสเกิดขึ้น หรือว่ามีอะไรที่ต้องแนะนำแก้ไข มากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ได้10ไม้เท้านะคะ แล้วก็4เหรียญ พระราชาถือเหรียญนะคะ แน่นอนความรักของคุณหลายๆคนมีความมั่นคงแข็งแกร่งนะคะ มีความมั่นคงแข็งแกร่ง ไม่มีอะไรที่จะมาทำลายความรักของคุณได้ และก็จิตใจระหว่างคุณคนรักผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้นลึกซึ้งนะคะ ไพ่แนะนำหรือว่า ข้อคิดต่างๆนะ มองว่า ความรักของคุณน่ะดีอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณ หมั่นดูแลเอาใจใส่ หรือไม่ก็ พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ